สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง เจ ดับเบิลยู เอ็น เจาะข่าวเด่น ข่าวล่าสุด งานนี้โดนแล้ว สิระซวย บิ๊กป้อมยันเอง ใครพูดไม่รับร่างไอลอว์ต้องรับผิดชอบ โดยเมื่อวันที่ สิบหก พฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ทำเนียบรัฐบาล พลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรีให้สัมภาษณ์ถึงกรณีกลุ่มผู้ชุมนุมคณะราษฎรและกลุ่มไทยภักดี จะไปชุมนุมที่หน้ารัฐสภาในวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายนนี้ เพื่อติดตามการแก้ไขรัฐธรรมนูญว่าเขาเตรียมการไว้แล้วที่จะต้องดูแลทั้งสองฝ่าย ผู้สื่อข่าวถามว่าจะเป็นการไปกดดันให้ผ่านร่างรัฐธรรมนูญฉบับประชาชนของไอลอว์และหากไม่ผ่านจะเกิดปัญหาหรือไม่ พลเอกประวิตรกล่าวว่าเป็นเรื่องของสมาชิกรัฐสภาทั้งสสและสวเมื่อถามว่าพรรคพลังประชารัฐได้พูดคุยกันหรือยังเกี่ยวกับการลงมติร่างฉบับไอลอว์พลเอกประวิตรกล่าวว่าต้องคุยกันทั้งหมดก็ต้องว่ากันไปเมื่อถามถึงกรณีที่นายสิระ เจนจาคะ สสกทมพรรคพลังประชารัฐระบุจะไม่รับร่างฉบับไอลอว์ถือเป็นมติของพรรคพลังประชารัฐหรือไม่พลเอกประวิตรกล่าวว่าใครพูดคนนั้นก็ต้องรับผิดชอบโดยนอกจากนี้ยังมีสัญญาณพรรคร่วมรัฐบาลคว่ำร่างไอลอว์ขณะที่สวขู่โดดร่มหากม็อบล้อมสภา โดยเมื่อวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน ผู้สื่อข่าวรายงานความเคลื่อนไหวก่อนประชุมรัฐสภาเพื่อพิจารณาร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญที่จะมีขึ้นวันที่ สิบเจ็ด ถึง สิบแปด พฤศจิกายนนี้ว่าเบื้องต้นสสพรรคร่วมรัฐบาลจะลงมติรับหลักการญัตติแก้ไขรัฐธรรมนูญของพรรคร่วมรัฐบาลและพรรคร่วมฝ่ายค้านซึ่งมีเนื้อหาคล้ายกันคือให้แก้ไขมาตรา สองร้อยห้าสิบหก และให้มีสมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญหรือสสรส่วนญัตติแก้ไขของไอลอว์มีความเห็นเป็นสองแนวทางคือให้รอฟังคำชี้แจงของผู้เสนอก่อนว่าสามารถตอบคำถามประเด็นต่างๆได้หรือไม่กับให้งดออกเสียงเพราะเห็นว่าเนื้อหามีปัญหาหลายอย่างอาทิเรื่ององค์กรอิสระ ส่วนกรณีที่กลุ่มราษฎรจะประกาศจะมาชุมนุมหน้ารัฐสภาในวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายนนั้นมีรายงานว่าการลงมติจะมีขึ้นในวันที่ สิบแปด พฤศจิกายนและมีสวบางคนมีแนวคิดว่าหากม็อบมาล้อมรัฐสภาจนเกิดความวุ่นวายจะตัดสินใจไม่เดินทางเข้ามาลงมติโดยหลังจากที่ข่าวนี้ได้เผยแพร่ออกไปก็ได้มีประชาชนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากอย่างเช่นสิระกลางสถุนปากหมามากๆครับสิระมันมีสโลแกนที่ว่าอยู่ให้คนเกลียดจากให้คนสาปแช่งครับ พวกมันเล่นละครกันเชื่อดิ ลึกๆก็รู้กันอยู่แล้ว ถ้าหมาเที่ยวกัดใครแต่เจ้าของจะปัดความรับผิดชอบ นี่ก็ไม่ไหวเหมือนกันนะ เอามาเลี้ยงต้องรับผิดชอบด้วยนะครับ ไม่ใช่ปล่อยไปกัดไก่กัดเป็ดเขาตายแล้วไม่รับผิดชอบอะไร เป็นเจ้าของหมาที่แย่มากๆเลยนะครับ ลุงข้างบ้านนี่ขยันปล่อยออกมากัดจริงๆ พรรคนี้ถามจริงนะ ทำอะไรเคยปรึกษากันไหม ทำไมมั่วไปหมด มองไม่เห็นเลยว่าพรรคนี้เขาเคารพกันแบบไหน ระวังตัวนะป้อม ขนาดชวนยังโดนมาแล้ว เดี๋ยวมันบอกหากสุวิทย์ไม่มาเป่านกหวีดกับเทือก จะมีปัญญาได้เป็นรองนายกไหม หัวไม่สั่นหางมันไม่กระดิกหรอก มันรู้กันทั้งนั้นแหละ นับวันยิ่งชัดเจน ตูบมันก็ตีสองหน้า ทำตัวอยู่เหนือปัญหาไม่สนไม่แคร์ไม่จริงใจ ในการแก้ปัญหาหรือถอยคนละก้าว ตามที่อ้าปากแถ ลงออกทีวีทั่วประเทศไม่พอ ยังส่งลูกน้องทั้งสวะสว ไอ้ไพบูลย์ขยะประชาธิปไตย ไอ้กร่างศิระ ออกมาขัดขวางการแก้รัฐธรรมนูญนี่แหละ ไอ้ตูบและพวกมัน เชื่อใจไม่ได้ ปากมันพลิกลิ้นตลบตะแลงกะล่อนปลิ้นปอน โกหกตอแหลได้ตลอดเวลา งานนี้ดิ้นพล่าน กลัวทักษิณยิ่งลักษณ์หรือ สิระประกาศคว่ำร่างรัฐธรรมนูญฉบับประชาชนหรือไอลอว์ ลั่น มีวาระซ่อนเร้น พาทักษิณยิ่งลักษณ์กลับบ้าน โดยเมื่อวันที่ สิบหก พฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นายสิระ เจนจาคะ สสกทม พรรคพลังประชารัฐ ได้กล่าวถึงจุดยืนในการแก้ไขรัฐธรรมนูญ ซึ่งจะมีการพิจารณา เจ็ด ญัตติ ในที่ประชุมรัฐสภาในวันที่ สิบเจ็ดถึงสิบแปด พฤศจิกายนนี้ว่า จะลงมติคว่ำร่างของไอลอว์ที่อ้างว่าเป็นร่างของประชาชน แต่มีวาระซ่อนเร้น ช่วยเหลือคนโกงให้กลับประเทศได้แบบเนียนๆ ด้วยการเสนอให้ยกเลิกกฎหมายปปช ซึ่งเท่ากับมีผลเป็นการยกเลิกการลงโทษผู้ที่ถูกศาลพิพากษาลงโทษ ในคดีทุจริตตามกฎหมายปปชทั้งหมด ถ้าปล่อยให้ร่างนี้ผ่านไป พวกสัมภเวสีการเมืองที่เร่ร่อนหนีคดีโกงอยู่ต่างแดน อย่างสองพี่น้องตระกูลชินวัตร ทั้งนายทักษิณและนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร จะกลับประเทศไทยอย่างผู้บริสุทธิ์ ตนอยากจะถามว่าไอลอว์ พร้อมรับผิดชอบต่อความเสียหายที่ชาติได้รับหรือไม่ เพราะยังต้องย้อนไปดูด้วยว่า เมื่อเลิกกฎหมายแล้ว บทลงโทษไม่มี ทรัพย์สินที่เคยถูกยึดไป จะต้องตั้งงบประมาณเพื่อไปใช้คืนคนโกงหรือไม่ นายสิระกล่าวต่อว่าอย่างไรก็ตามนอกจากร่างไอลอว์จะซ่อนเงื่อนเรื่องพาทักษิณกลับบ้านแล้ว ยังมีการซ่อนวาระผ่านข้อเสนอของกลุ่มเคลื่อนไหวในขณะนี้ เพื่อเปิดทางให้นายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ นายปิยบุตรแสงกนกกุล รวมถึงนางสาวพนิกาวานิช รวมทั้งซอมบี้การเมืองที่หลุดตำแหน่ง สส จากการที่พรรคอนาคตใหม่ทำผิดกฎหมายจนถูกยุบ กลับมาคืนชีพทางการเมืองอีกครั้ง ไม่เว้นแม้กระทั่งบรรดาแกนนำที่เคลื่อนไหวจับจ้วงสถาบันในขณะนี้ เข้าสู่เส้นทางการเมืองได้ง่ายขึ้นด้วยการเสนอให้ผู้สมัครรับเลือกตั้งสมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญหรือสสร ต้องไม่ถูกจำกัดด้วยคุณสมบัติด้านอายุ เพศ การศึกษา ศาสนาฐานะ ประวัติ อาชญากรรม สิทธิทางการเมือง ตลอดจนความคิดเห็นทางการเมือง สะท้อนชัดว่าที่อ้างต่อสู้เพื่อประชาธิปไตย เพื่อการปฏิรูปนั้นแท้จริงแล้ว เป็นการก่อม็อบเพื่อแสวงหาอำนาจให้ตัวเองทั้งสิ้น อย่าคิดว่ากลยุทธ์ตื้นๆแบบนี้จะหลอกสมาชิกรัฐสภาได้ พวกเชื้อชั่วต้องกำจัด และผมเชื่อว่าเชื้อชั่วมีวันตาย และต้องตาย จะปล่อยให้คืนชีพกลับมาทำร้ายบ้านเมืองไม่ได้ ซึ่งมาถึงตอนนี้ผมคิดว่าทุกคนเห็นชัดแล้วว่าเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญเป็นเพียงข้ออ้าง เพราะวาระที่แท้จริงคือการล้มล้างโครงสร้างประเทศ ที่มีบทพิสูจน์ให้เห็นแล้ว จากพฤติกรรมเป็นปฏิปักษ์ต่อสถาบัน นายสิระกล่าว โดยหลังจากที่ข่าวนี้ได้เผยแพร่ออกไป ก็ได้มีประชาชนเข้ามาแสดงความคิดเห็น กันเป็นจำนวนมากอย่างเช่น ถ้าคุณเกลียดทักษิณเกลียดธนาธรแต่เห็นดีกับความไม่ยุติธรรม ในรัฐบาลประยุทธ์ คุณหมดความเป็นมนุษย์แล้ว มนุษย์เท่ากับมีลักษณะพิเศษคือ มีสมองใหญ่เมื่อเทียบกับขนาดตัว โดยเฉพาะสมองชั้นนอก สมองส่วนหน้า และสมองกลีบขมับ ที่พัฒนาเป็นอย่างดี ทำให้มนุษย์สามารถให้เหตุผลเชิงนามธรรม ใช้ภาษาพินิจภายใน แก้ปัญหาและสร้างสรรค์วัฒนธรรมผ่านการเรียนรู้ทางสังคม ระบอบเผด็จการไทยระบบชี้กวางเป็นม้า จึงเห็นกงจักรเป็นดอกบัว กระบวนทัศน์เดินถอยหลังลงคลอง สร้างสลิ่มแบบสิระมาเพื่อให้ประเทศไทยถอยหลังแล้ว ถอยหลังอีก เขาก้าวไปข้างหน้ากันหมดแล้ว พวกนี้เหมือนยังอยู่ในมิติพิศวงอ่ะ หลุดออกมาไม่ได้ หนสถาบันไม่ได้ผล กลับมาหนท่านทักษิณกับยิ่งลักษณ์ สมองคิดได้แค่นี้เหรอวะ ถ้าลุงตู่บริหารได้แค่นี้ ผมว่าเอาทักษิณยิ่งลักษณ์กลับมาทำแทนเถอะ เห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวม สิบปีแล้ว ยิ่งลักษณ์ทักษิณอยู่ไม่พัฒนาไปไหนเลย วนอยู่ลูปเดิม กลัวแหละดูออก เพราะทักษิณกลับมาพวกมันคงไม่มีที่ยืนในสภาและได้กร่างคับบ้านคับเมืองแบบนี้แน่ๆ รัฐธรรมนูญฉบับ หกสิบ เกี่ยวอะไรกับทักษิณวะ เกี่ยวกับพวกคุณต่างหากที่อยากจะอยู่ยาวเออ ถ้าอยู่บริหารเป็นเขาไม่ออกมาไล่หรอก ควาย ยอมรับเถอะรัฐบาลชุดนี้มันห่วยแตก บริหารสู้ทักษิณยิ่งลักษณ์ไม่ได้เลย เขาไปกันหลายปีแล้ว แต่พวกคุณยังผวา เวลาได้ยินชื่อสองคนนี้อยู่ ชีวิตมีปมนะ เห่าใส่แต่คนอื่นถ้าทักษิณกลับมาได้นะ เลี้ยงฉลองเลย ขอขอบคุณข้อมูลเนื้อหาข่าวจากเว็บไซต์ข่าวสด มติชน และแนวหน้าขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมสวัสดีค่ะ